Hi everyone, welcome to English and Isan Channel ค่ะมื้อนี้สิพามาย่างหนูนาย่างหนูนาก็คือ grilled rats ค่ะ ย่างใส่หยังค่ะ ย่างใส่เตาถ่าน เตาถ่านภาษาอังกฤษก็คือ stove นะคะ และก่อนอื่นก็คือมาดังไฟกันก่อนค่ะ ดังไฟก็คือ starting fire นะคะ เริ่มต้นโดยการใช้กากมะพร้าวนะคะ กากมะพร้าวกับภาษาอังกฤษเอิ้นว่า coconut coir ค่ะ ราดด้วย engine oil หรือว่าน้ำมันเครื่องค่ะ เพื่อที่จะเป็นเชื้อเพลิงนะคะ เชื้อเพลิงหรือภาษาอังกฤษก็คือ fuel นะคะ จากนั้นก็เอาไฟมาจุดค่ะ จุดไฟ starting fire นะคะ ก็จุดไฟไปเปลวไฟภาษาอังกฤษก็คือ flame นะคะ flame เปลวไฟพอเปลวไฟติดแล้วติดมีเปลวไฟแล้วก็เริ่มเอาถ่านใส่ค่ะถ่านภาษาอังกฤษ charcoal นะคะ <laughs> ก็เป่าค่ะ เป่าเร่งให้ไฟติดเร็วๆค่ะ แล้วก็เคี่ยด้วยไม้คีบค่ะ คีบภาษาไม้คีบตัวนี้ภาษาอังกฤษเอิ้นว่า tongs นะคะหรือคีบถ่านอพอไฟติดแล้วก็ปล่อยให้ถ่านมันไฟอ่อนๆค่ะ หรือว่า low heat นะคะ เพราะว่าย่างหนูเนี่ยจะมีน้ำมันหลาย ถ้าเกิดไฟแรงมันจะไหม้ค่ะ น้ำมันหยดลงก็จะกไหม้ฉะนั้นก็ต้องย่างไฟอ่อนๆ หรือว่า low heat ค่ะ ใส่เอาหนูใส่ตะแกรงค่ะ ตะแกรงภาษาอังกฤษ ตะแกรงย่างอันนี้ภาษาอังกฤษเอิ้นว่า grilling basket นะคะอ่ะปิดฝาให้เรียบร้อย วางเลยค่ะ put on a stove นะคะ starting to grill rats นะคะ grilling grilling rats ค่ะปล่อยไว้ย่างใจเย็นๆค่ะ ค่อยย่าง แต่ก็ระวังอย่าให้ไหม้ค่ะ ควันหลายเพราะว่ามันจะมีน้ำมันน้ำมันอ่าหนูจะน้ำมันค่อนข้างจะหลายหยดใส่ไฟ ก็จะมีควันแล้วก็พลิกค่ะ พลิกไปพลิกมาพลิกภาษาอังกฤษก็คือ flip ค่ะ ต้องย่างใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อน ถ้าเกิดใจร้อนแล้วมันสิไหม้หมดค่ะพลิกไปพลิกมาให้มันจนให้ทั่วๆค่ะ ให้สุกแบบทั่วๆกันเนี่ยค่ะ แบบนี้ก็ถือว่าเริ่มสุกแล้วค่ะ มันจะมีกลิ่นหอมหวนเชิญรับประทาน <laughs> ค่ะ ต้องใส่ไฟอ่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ อันเนี้ยถ่านก็บ่ต้องหลายถ่านให้เกลี่ยทั่วๆกัน หอม ไผสิกินเลยก็ได้ค่ะ สุกแล้วกินเลยก็ได้ หรือว่าสิเอาไปทอดกระเทียม หรือว่าสิเอาไปสับให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ผัดเผ็ด ใส่ พริกแกงค่ะ นี่ก็คือเริ่มสุกแล้วค่ะตัวเนี้ย สุกทั่วทั่วตัวนะคะ ด้านด้านด้านก้นก็สุกงามค่ะ สุกสุกดีหมายถึง well cooked จะสีเหลือง ค่ะ กลิ่นหอมออกมา ส่วนเทิงโตเทิงอ่า ส่วนครึ่งโตเทิงส่วนหัวก็จะไหม้จักหน่อยค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่า overcook นะคะ ส่วนใดที่บ่ทันได้สุกเนี่ย อยู่กำลังต้องย่างต่อก็คือ undercook นะคะ อันนี้ภาษาอังกฤษค่ะ อันในในการย่างหรือว่าในการเฮ็ดกับข้าวตรงเนี้ย ส่วนใดที่สุกแล้วเขาก็เอิ้นว่า well cook นะคะ อันใดที่สุกเกินไป เขาเอิ้นว่า overcook หรือว่าตัวใดที่ บ่ทันได้สุกเขาเรียกว่า undercook นะคะ อันนั้นหนูเราต้องย่างให้สุกให้ดีนะคะ ยังมีกลิ่นหอมนะคะ เราต้อง ย่างให้สุกทั่วๆค่ะ เนี่ยก็คือว่าทั่วแล้วค่ะ สุกอย่าง สวยงามค่ะ เหลืองหอม เสร็จแล้วก็จับใส่จานเอาใส่จานไว้ค่ะ
เช้านี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจย่างหนูนาค่ะ อ่าหรือภาษาอังกฤษก็คือ rat grill นะคะ หอมๆค่ะ เอาไว้ให้สามีทอดกระเทียมค่ะ ของโปรดเพิ่น <laughs> สำหรับ อี พี นี้ค่ะ บ๊ายบาย